สวัสดีครับ <coughs> พบกับ Tiger Admin TV อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง Lalamove นะครับ ตัวแอปใหม่ ตอนนี้ Lalamove เปลี่ยนใหม่มาเล่นแอปใหม่แล้ว ไม่เสถียรเลยนะครับ ตั้งแต่สงกรานต์มาวันนี้วันที่ 22 แล้ว 7 วัน มันไม่ค่อยมีงานเข้าอ่ะ งานมันเข้าน้อยมาก แอปเก่าของ Lala เนี่ยยังมีงาน LINE MAN ที่มีงานส่งของอันเด้งเข้าอยู่ แล้วบางคนก็ยังเห็นงาน Lala เข้าแอปเก่าอยู่ มันกลายมาแบบ เหมือนไม่ค่อยแก้อะงงว่าหลายๆคนอาจจะเป็นเพราะถ้าอยู่ในกลุ่ม Lala หรือวิ่ง Lala โดยเป็นประจำเนี่ย งานแม่งโคตรเงียบเลย วันนั้นได้งานงานหนึ่ง จากแถวๆเนี่ยอเงินเนี่ยไป อะไรวะ แถวๆรามคำแหง ก็ไม่มีงานกลับมา แล้ววันนี้ลองวิ่ง LINE MAN ผ่าน Lala บางคนก็ยังวิ่งอยู่ LINE MAN ผ่าน Lala เป็นงานส่งของล้วนเลย ได้งานหนึ่งแม่งติดลบ ต้องเติมตังค์ Lala แม่ง เติมตังค์แม่งคิดค่าธรรมเนียม ผม ก็ต้องเติมแหละ ถ้าไม่เติมมันก็ไม่มีงานวิ่งถูกปะ200แม่งคิดค่าธรรมเนียม4 บาทกว่า ถอนเงินอะถอนแอปใหม่อะก็ยังคิดค่าธรรมเนียม8 บาทนะ ที่ผมเคยพูดอยู่คลิปก่อนว่า Lala ยังไม่คิดเปลี่ยนเลย ยังไม่คิดแบบโคกับแอปในไอ ธนาคารใดธนาคารหนึ่งก็ได้ อาจจะใช้การ transfer ที่นานขึ้น ขอเรื่องลดเปอร์เซ็นต์ในการชำระ ทางคนขับเบิกเงินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตอนนี้คือคิด8 บาท ตอนนี้ ผมขับ Grab Car นะ กดเงินออกจาก Grab Car แม่ง กดออก400ปุ๊บแม่งเด้งกสิกรเลย ปกติเนี่ย Grab เนี่ยมันเปลี่ยนมาเรื่อยๆ คือกดตอนนี้เบิกอีกวันได้อีกวัน แล้วก็กดตอนนี้เข้าภายใน2 ชั่วโมง กดตอนนี้ภายในครึ่งชั่วโมง นี่กดปุ๊บได้ปั๊บ มันมีการพัฒนา ผมไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าตอนนี้ Lala มาแอปใหม่แหละ ลูกค้าก็บ่น ถ้าไปดูมีบางคนเนี่ยไปแคป ที่ลูกค้าบ่นมา ลูกค้าบางคนบ่นถึงบอกว่า ฉันเปลี่ยนแล้วนะ เพราะฉันไม่ไหวแล้ว เพราะว่า งานฉันต้องเดิน แต่คุณมาเปลี่ยนแปลงแล้วมันมีปัญหา ทำให้ลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ฉันไปใช้แก๊ปก่อนละกัน ตอนนี้ฉันโยกเขาก็บอกว่าถ้าลูกน้องเขาใช้แก๊ปจนชินแล้ว เขาคงไม่กลับมาใช้ Lala อีก ที่มันทำให้งานหายนะ งาน True Food อะเด้ง แต่มันน้อย มันไม่ได้เยอะ งาน True Food มันไม่ได้เยอะ จริงๆ True กระโดดเข้ามาทำ ผมว่ายังไงมันก็ยังไม่ work หรอก เพราะว่า คน อย่างโรบินมาทำอะ <coughs> อย่างโรบินมาทำเนี่ยโรบินยังต้องอัดโปรทีแรกเลย ให้พนักงานช่วยกันสั่ง แต่ทูเนี่ยมันใช้แต้มไปแลก มันก็มีโอกาสมันน้อยนะงานมันมีนะแต่มันน้อย ทำให้ตอนนี้ลาล่ามันผ่านมาอาทิตย์มันน่าจะมีอะไรดีขึ้นมันน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเงินนะเติมไว ลองเติมและไวชิบหายเลยเติมปุ๊บได้ปั๊บเลย แอปเก่าก็เติมปุ๊บได้ปั๊บเหมือนกัน แต่ปัญหาคืองานมันไม่เด้งขนาดเข้าวันเนี้ยเข้าไปอยู่ที่ พอดีได้งานส่งของไปจรัญ13ก็เลยอ่ะตีโป่งไป เยาวราชกลางวันกะว่าอย่างน้อยมันต้องมีงานแบบ ให้เด้งเห็นบ้างอ่ะมันก็มีนะแต่แม่งไม่เยอะ มันมีแต่ว่า มันก็งานหัวใจผมก็ยังเด้งอยู่บ้าง แล้วก็งานที่แบบถูกๆเลยอ่ะ45 บาท44 บาทอ่ะไม่มีใครกดเลยอ่ะค้างอยู่น่ะไอ้อะไรอังกี่อะไรตรงอนุนอมรินทร์น่ะ มันทำให้ลูกค้ามันหายจริงๆอ่ะคุณควรมีขั้นต่ำต่อให้คุณไม่มีขั้นต่ำคุณต้องบวกขั้นต่ำให้คนขับ คุณลองคิดดูว่าขั้นต่ำ33 บาท คุณ33 บาทจะไม่หักถามใจตัวเองดูว่า ถ้าเงิน33 บาทเนี่ยต้องเสียเวลาถึงประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย ผมว่าเคสหนึ่งน่าจะมีประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะว่าหนึ่งคุณไม่รู้หรอกว่าคุณไปรับตรงไหนถ้าคุณเป็นมือใหม่ ถูกไหมคุณต้องโทรหาคุณอาจจะไม่ต้องโทรหาแต่แน่นอนคุณต้องถามตรงนู้นตรงนี้อยู่ตรงไหนอยู่บนห้างอยู่ส่วนไหน พอคุณรับอาหารมาเสร็จคุณต้องโทรหาลูกค้า แล้วถ้าวันลูกค้าแม่ง อยู่บนตึกอ่ะให้ขึ้นไปส่งคุณต้องเสียเวลา33 บาทยังไม่ได้หานะคุณถามใจเธอดูว่าถ้าคุณคิดราคามาเท่านี้คุณจะรับไหม ถ้าคุณมีทางเลือกแอปมากมายทั้ง Foodpanda Gojek Grab LINE MAN Robinhood มันมีเลือกมากมายผมก็ไม่รับผมก็ไปดู Robinhood ดิRobinhood มา52 บาท รับ ก๋วยจั๊บแถวนั้นไปส่ง พญาไทแป๊บเดียวไปถึงก๋วยจั๊บมันก็ทำไปแล้ว ถูกไหม มันต่างกันแล้ว52 บาทแล้ว Robinhood มันหักแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองซึ่งเหลือบานแบก แล้วอย่างเงี้ย33 บาทต่อให้คุณไม่มีขั้นต่ำคุณก็ต้องจ่ายขั้นต่ำให้กับคนขับ ไม่งั้นน่ะร้านค้ามันงานมันจะเด้งอยู่อย่างนั้นน่ะเด้งจนแบบ ลูกค้าสั่งไปเอ้า แล้วฉันไม่ได้จะได้กินไอ้ร้านค้าเฮ้ยมันรถไม่มีทำยังไงวะ ไปมาอาทิตย์หนึ่งแล้วแบบนี้งานพอใกล้ๆปุ๊บ40-50 บาทไม่มีใครรับเลย เขาก็ไปใช้แอปอื่น ไปใช้พวก Grab ก็ได้ เพราะแม่งยิงงานเข้ายิงงานเข้า Grab บางคนก็ทำอินถูกปะ มันก็โอเคงานสั้นฉันชอบรับส่งรับส่งรับส่งจบ ถูกไหม Grab ชอบงานสั้น เพราะว่าอะไร รับแล้วส่งเลย รับแล้วส่งเลย ได้เพชรไว กับลาล่าชอบงานไกลๆ บินยาวๆ 300-400 ไม่ต้องมานั่งสนใจอะไร incentive ถูกปะ คุณลองให้อินต่ำกว่านี้ไปสิ คุณให้ไปหน่อย มันต้องให้ ไม่ให้คุณเสียลูกค้าแค่นั้นเองนะครับ ผมแค่บอกว่าตอนนี้แอปปัญหาลาล่าปัญหาแอปเยอะมาก เหมือนมันไม่ค่อย กระตือรือร้นอะเหมือนทำใหม่จริงๆนะ แต่ว่าคือ ผมมาอยู่ทั้งสองฝ่ายทั้งโรบินฮูดที่พัฒนาแอปใหม่ ผมก็เข้าไปอยู่ เขาผมก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ผมได้เข้าไป เขาก็แต่ละอาทิตย์มันก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆทำเรื่อยๆแต่ตอนนี้1อาทิตย์แล้วอะลาล่ายังไม่พัฒนาแล้ว จริงๆอะ วันเนี้ย ผมแบ่งครึ่งจอแล้วบนล่างใช่ป่ะ ลาล่าใหม่อ่ะหมุนติ้วแล้วก็ดัง เต็มไปหมดแบบเฮ้ยมันคืออะไรวะทำไมมันรวนอะไรได้ขนาดนั้น กดเข้าไปกดไม่ได้ครึ่งจองงกดไม่ได้ ต้องขยายเต็มจอพอขยายเต็มจอหลุดแล้วค้างเอ้า ไปกันใหญ่ เนี่ยแหละอันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะวันนี้ว่าลาล่าเป็นยังไงบ้างในแอปใหม่นะครับ เมื่อไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นแล้วตอนนี้แย่ นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาคุยกันใหม่ครับ